สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tanya craft channel นะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆถักสายคล้องหน้ากากอนามัยในแบบที่ 4 นะคะ แบบนี้จะเรียกว่าขอเรียกว่าลายโซ่แล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้ไหมพรม4พลายนะคะวันนี้ใช้สีเขียวนะคะ เบอร์ 26 ค่ะ เข็มถักโครเชต์นะคะ ใช้เข็มเบอร์ 4/0 หรือ 2.50 มิลนะคะ กรรไกรค่ะ เข็มเย็บไหมพรมค่ะ แล้วก็กระดุมนะคะค่ะ ใช้ 2 เมตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เผื่อปลายไหมไว้สำหรับเย็บกระดุมติดกับชิ้นงานนะคะ แล้วก็ขึ้นงานนะคะคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด2โซ่นะคะ 1 2 นะคะ โซ่แรกเราจะไม่นับนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ควักลอดผ่านมาแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้อง ปลดนะคะ ทำแบบนี้3ครั้งค่ะ 2 กดไว้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม 3 ค่ะ เสร็จแล้วก็ รวบนะคะ ให้เหลือเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็รวบผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่1ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็พันหัวเข็มค่ะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักครั้งที่2ค่ะ ควักครั้งที่3ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนก็ ลอดผ่านนะคะ ก็ แบบนี้นะคะ รูข้างล่างเราก็จะดึงนะคะ ปิดรูค่ะ ต่อไปถักโซ่ขึ้นไป 1 2 ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ควักลงไปค่ะ ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3ค่ะ เราใช้นิ้วกลางของเรานะคะ กดไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ลอดนะคะ ผ่านแบบนี้แล้วก็ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปก็ โซ่1ค่ะ แล้วก็ จิ้มลงไป 1 2 3 ค่ะ แล้วก็ นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ 1 2 พลิกกลับค่ะ ก็ จิ้มลงไปค่ะ 1 2 3 ค่ะ ก็ผ่าน โซ่1ค่ะ ผ่านหัวเข็มควักลงไป 3 ครั้ง ผ่านมาแล้วก็แบบนี้นะคะ เราจะทำต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 13 โซ่นะคะ เราจะนับ 1 2 3 แบบนี้นะคะทำให้ครบทั้ง 13 อันเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ค่ะพอเราถักมาครบทั้ง 13 โซ่แล้วนะคะ ลักษณะงานก็จะได้แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะถักสั้นกว่านี้ก็ได้ หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ของเพื่อนๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็โซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เผื่อปลายไหมไว้สำหรับเย็บกระดุมอีกข้างหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็มาทำการเย็บกระดุมค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ เข็มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เย็บเลยค่ะ กระดุมที่ใช้แนะนำให้เป็นกระดุมเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้คล้องได้สะดวกนะคะ เวลาเราจะใช้ดึงกับหูของผ้าหน้ากากอนามัยนะคะ ตัวนี้เนาะ จะได้ล็อกให้แน่นนะคะ เย็บให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ ล็อกไหมเก็บปลายไหมธรรมดาค่ะ เย็บทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ค่ะ เย็บทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็จะได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสายคล้องหน้ากากอนามัยในแบบที่ 4 นะคะ แบบนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ลองทำดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ